รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรี และที่ผมถืออยู่นี้นี่คือชมพู่เพชรบุรีนะครับที่มีรสชาตินั้นอร่อยมากๆเลยนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาไปชมสวนไปดูวิธีการนะครับการปลูกนะครับการดูแลรักษาผลผลิต รวมไปถึงหากคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เพชรบุรีจะเลือกชมพู่อย่างไร ที่เป็นชมพู่ที่มีลักษณะที่ดีอร่อยรสชาติหวานกรอบหอมนุ่ม <laughs> น่าติดตามมากเลยครับไปชมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับเราเข้ามาถึงบริเวณสวนชมพู่แห่งนี้แล้วนะครับก็แน่นอนนะครับต้องมาพบกับเจ้าของสวนนะครับอยู่ตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ผู้ช่วยเลาะหรือ
ค่ะ
ที่คนเรียกกันว่าผู้ช่วยชมพู่หวาน
ใช่ค่ะใช่
อ๋อเพราะว่าเรามีสวนชมพู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลูกไว้เยอะไหมครับ
เออประมาณสามไร่ค่ะในเนื้อที่เจ็ดไร่ค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วที่สำคัญวันนี้เรามาเพราะว่าเป็นชมพู่เมืองเพชรซึ่ง ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าโอ้โหรสชาตินี่หวานมากเลยนะแล้วของพี่นี่ก็หวานด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้มีอะไรให้ชมบ้างครับ
ก็มีชมพู่ที่ว่ากำลังจะแก่เก็บได้และ
อ่า
พร้อมที่จะแก่อีกค่ะ ในสวนแล้วก็มีลูกที่ว่ากำลังไล่จะห่อค่ะ มีหลายชุดค่ะ
อ๋อมีหลายชุดแล้วก็เดี๋ยวไปชิมกันได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ ชิมได้เลยค่ะ
อ่าชิมได้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกันว่าเอ๊ะวันนี้จะมีวิธีอ่าอยากจะปลูกบ้างอะไรเงี้ยฮะต้องทำยังไงดูแลรักษายากไหมศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราคุยเดินกันไปคุยกันไปดีกว่าครับไปครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ
ปลูกมานานหรือยังครับปลูกสวนชมพู่
ปลูกมาประมาณประมาณเกือบสิบปีแล้วค่ะ
อ๋อเกือบสิบปีแล้วอันนี้คือหมายความว่าต้นเนี้ยมันก็จะอยู่ความสูงประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ใช่ พอมันสูงเกินเราก็ตัดแต่งตัดแต่งกิ่ง ให้มันเตี้ยลงแล้วการห่อการดูแลรักษาจะง่ายจะง่ายกว่าค่ะ
อ๋อ อืมอืม แล้วเอ่อวิธีการเอ่อตั้งแต่เริ่มเลยทำยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
อ่า
จนถึงจะมีผลผลิตเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
มันจะมีพักต้นอะประมาณสี่เดือน สี่ถึงห้าเดือน
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นอะมันจะเราจะเริ่มทำให้ออกดอกพอออกดอกเริ่มเปียจะอยู่ระยะสามเดือนถึงเราจะเก็บได้เก้าสิบวัน
ครับ อืม
เก้าสิบวันก็เก็บได้ก็ประมาณนี้ค่ะประมาณเนี้ย คือเก้าสิบวัน
อืม
เก้าสิบวันก็เก็บได้หลักก่อนห่อเราห่อประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
หนึ่งเดือนเนี่ยคือชมพู่แก่จัดค่ะ
อืมหนึ่งเดือน
ชมพู่แก่จัดเราพร้อมเก็บขาย
อย่างอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่อันนี้
อันนี้พึ่งห่อได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อ๋อนี่หนึ่งอาทิตย์นะ
อันนี้ห่อได้ประมาณยี่สิบวันค่ะ
อ๋อคราวนี้เราก็ต้องคอยมาดูว่า
ใช่เราต้องดูว่าลูกไซส์ได้ดำสีดำ
ครับ
ถึงจะเก็บได้ถ้าไม่นั้นไซส์อ่อนอะไซส์แบบนั้นอะไซส์อ่อนคือไซส์อ่อนอะมันจะฝาดรสชาติฝาดไม่ได้ค่ะ
อืมรสชาติ
มันจะมีหลายไซส์แต่คุณต้องทำเป็นถ้าทำไม่เป็นก็คุณเก็บอ่อนไปอ่ะคือมันจะทำให้เสียเสียชื่อเสียชื่อของชมพู่เพชรบุรี
ครับ อ่า อ๋อและชมพู่เพชรบุรีเนี่ยทำไมรสชาติมันถึงหวานกว่าที่อื่นเพราะอะไรเป็นที่ดินด้วยไหมเป็นที่พื้นที่ด้วยไหมหรือว่าไง
ใช่เป็นที่ดินเป็นที่พื้นที่และเป็นที่สภาพอากาศของเพชรบุรี
อ๋อ
ถ้าคุณเอาต้นไปปลูกที่จังหวัดอื่นอ่ะจะไม่ได้รสชาติแบบเพชรบุรีค่ะ
ครับหมายถึงผมจะเอาต้นที่เมืองเพชรเนี่ยไปปลูกที่บ้านพอเสร็จแล้วอาจจะรสชาติไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
อ๋อ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อืมโอเครสชาติต้องเป็นยังไง
คือถ้าชมพู่เพชรสายลุงอ่ะจะหวานมากและมีความหอมของชมพู่เพชรสายลุงราคาสูง
ครับ อืม ครับอันนี้ คือพันธุ์เพชรสายรุ้ง
ใช่คือชมพู่ประจำจังหวัดเพชรบุรีเพชรสายลุงคือจะมีรสชาติที่หวานมากและหอม
ครับ อืม
และชมพู่ทับทิมจันทร์จะมีรสชาติที่เนื้อแข็งแต่มันหวาน ชมพู่เพชรสุวรรณเนื้อนิ่มแต่รสชาติก็หวาน
ครับอ๋อก็มี
มีสามสายพันธุ์ที่สวนนะคะ
มีสามสายพันธุ์นะอันนี้ที่สวนคือมีสามทั้งหมดสามสายพันธุ์เลย
ที่สวน ใช่ค่ะใช่ค่ะของเพชรสายลุงเราได้รับ
นะฮะ
จี ไอ
ครับพาไปดูได้ไหมฮะแต่ละสายพันธุ์ที่มีอยู่
เอ่อได้ค่ะอันนี้คือทับทิมจันทร์
ได้ไหมเอาทีละอย่างทีละอย่างแล้วเดี๋ยวอ่านำมาให้ดูด้วยเด็ดจากต้นมาให้ผมดูด้วย
ได้ค่ะอันนี้คือทับทิมจันทร์จากที่สวน
ครับ อ่าไปค่อยๆไประวังตกคูใช่ไหม
ได้ค่ะเจ้าของสวนไม่ตก
เจ้าของสวนไม่ตกพิธีกรจะตกลงไป
อันนี้คือนี่ค่ะต้องใช้ไม้ค้ำดกเกิน
อ๋อโอ้โหลูกเยอะมากเลย
ใช่ค่ะเนี่ยต้องใช้ไม้ค้ำดกเกิน
อ๋อ
แล้วเขาก็จะจะร่วงไม่ใช่ว่าทุกถุงเนี่ยจะได้ผลผลิตหมดนะคะ
ครับ
อันนี้คือร่วง
อันนี้คือพันธุ์อะไรอะที่เห็นตรงเนี้ย
ทับทิมจันทร์ค่ะ
อันนี้ทับทิมจันทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวจะแก้ให้ดูว่า
อ๋อทับทิมจันทร์เหรอ
อันนี้คือเก็บได้แล้วค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ไซส์เนี่ย
อ๋อนี่เก็บได้แล้ว
ใช่ค่ะก็เริ่มเก็บแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ไซส์ใหญ่มาก
อือฮึ
แต่เดี๋ยวอันนี้
โอ้โหต้นหนึ่งนี่ได้ผลผลิตเยอะเลยนะพี่
ได้เยอะมากๆค่ะ
ว้าวโอ้โหสวยมากครับ แล้วถ้าเออคือเราจะต้องห่อ แบบนี้เอาไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรอะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าการตัวแมลงและกัน การตัวแมลงอะค่ะเพราะว่าถ้าไม่ห่อเราจะไม่ได้ผลผลิตมันจะเน่าข้างในหมดเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นใช้ห่อลักษณะที่ที่เราเห็นนี้ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะเนี่ย ถ้าห่อเยอะจะต้องใช้ไม้ค้ำ
ครับ
ถ้าห่อน้อยก็ไม่ต้องค้ำแล้วผลผลิตเขาจะลูกโตมากอะ
อืม
ได้ค่ะเนี่ยไปดูด้านในนี่ก็ได้
เอาไปดูด้านในอันนี้สงสัยผมต้องไม่ต้องไม่อยากถือแต่ผมต้องกินให้หมดใช่ไหม
<laughs>
แล้วเอ่ออีกเรื่องหนึ่งคือบางคนเขา ก็ กังวลเนี่ยฮะเช่นเอ่อเรื่องของ อะไรอะ ยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ไหมหรือว่าคือก็ต้องมีอยู่แล้ว
อ่า อันเนี้ยใช้ยาฆ่าแมลงแต่คือ
อ่า
ในฉลากยาฆ่าแมลงบอกว่าหลังจากฉีดได้เจ็ดวันถึงเก็บ
อ่าครับ
แต่ผลผลิตที่สวนเนี่ยสิบถึงสิบห้าวันบางทีฉีดแค่หนเดียวหลังห่อ ก่อนห่อหนึ่งครั้งหลังห่อหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นอะประมาณหนึ่งเดือนเราถึงเก็บ
อืม อ่า
ก็เป็นว่า ไม่มีสารเคมีคือว่าไม่มีสารเคมีตกค้างค่ะที่สวนเนี่ย
ครับ อืม ครับเราจะ save เรื่องนี้ด้วย
เราจะ save เรื่องนี้ค่ะ
อืมโอเคแล้ว
คือ
แล้วแล้วเอ่อณปัจจุบันนะพี่ทำทำยังไงบ้างถึงได้มาตรฐานที่ เอ่อพี่บอกไว้ว่าโอ้มาตรฐานของเราเราต้องคงคุณภาพอย่างนี้รสชาติแบบนี้ของสวนพี่ต้องเป็นแบบไหนบ้างฮะ
คือที่สวนเนี่ยจะไม่เก็บชมพู่ก้ำกึ่ง คือจะไม่เก็บชมพู่ก้ำกึ่งอ่ะคือเราจะเก็บชมพู่แก่
ก้ำกึ่ง อ๋อถ้าอย่างนี้คืออย่างนี้คือพร้อมแล้วอย่างนี้เหรอฮะ
อันเนี้ย อันเนี้ยค่ะคือพร้อมแล้วเนี่ย
อ่า
เราจะไม่เก็บชมพู่ก้ำกึ่ง
ครับ กำอุ้ย
เราจะไม่เก็บชมพู่ก้ำกึ่งว่าเออกลางแก่กลางอ่อนอะไรพันเนี้ยแต่เราจะเก็บแบบขอได้เวลาเก็บสมมุติว่าเราห่อประมาณวันที่เจ็ดอะ
<laughs> ครับ ครับ
วันที่เจ็ดของเดือน เดือนกรกฎาเราก็ต้องมาเก็บของวันที่ห้าสิงหา
อ่า
ถึงเจ็ดสิงหา และเก็บได้ประมาณสองอาทิตย์ไม่เกินหลังจากนั้นสองอาทิตย์เพราะชมพู่จะแก่จัดและเสียหมด
อืมเดี๋ยวให้ทีมงานถือไว้คนละลูกครับ เดี๋ยวเดินย้อนกลับมานี่หมดแล้วนะหมดต้น
นี่ไง นี่ไง
ครับคุณผู้ชมครับจากอีกที่หนึ่งนะฮะมาใกล้ๆกันข้ามคูน้ำมานะฮะอันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับอีกพันธุ์หนึ่ง
เพชรสุวรรณค่ะ
เพชรสุวรรณลักษณะเป็นยังไงต่างจากอันที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้ยังไงบ้างฮะ
อันเนี้ย อันเนี้ยคือสีของเขาจะเป็นสีเขียว
อ๋อ
รสชาติเขาจะนิ่มและหวาน
นิ่มและหวานก็หวานเหมือนกัน
หวานคนละรสชาติ
หวานคนละรสชาติ
ใช่ค่ะมันจะนิ่มและหวานอ่อนกว่าทับทิมจันทร์
อืม
แต่ถ้าเป็นคนที่อายุเยอะๆเขาจะชอบกินสีเนี้ยสีเขียว เพราะว่ามันมันเป็น
อ๋อ
ชมพู่ที่ว่า เนื้อนิ่มกว่ากัน
ครับ
แต่สีแดงทับทิมจันทร์เนื้อจะแข็งหวาน
อืม อย่างนี้อย่างนี้ก็
อันนี้รสชาติจะคล้ายๆเพชรสายลุงอันนี้คือยังอ่อนอยู่ค่ะ
อันนี้พร้อมทานไหมฮะ พร้อมทาน ยังอ๋อยังอ่อนอยู่อ๋อ
ห่อประมาณหนึ่งเดือนเก็บได้ค่ะ
อ๋อต้องประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะอันนี้ยังอ่อนอยู่ยังเก็บไม่ได้
ครับครับ
ห่อได้ประมาณเนี้ยอันเนี้ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ละ
ครับคุณผู้ชมแต่ลูกสวยมากเลยนะฮะ
ลูกใหญ่ขนาดเนี้ยหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
นี่หนึ่งโอ้ถือว่าใหญ่นะ
ใช่ค่ะแล้วห่อห่ออีกเนี่ยอีกสามสามอาทิตย์เก็บได้
ครับ
ใช่ค่ะแล้วลูกเขาจะลูกใหญ่ป่อง
อืม อืมนี่มันก็จะอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็จะคือ
ดูดูดูสีดูตูด
ดูสีทางกัน
การที่ว่าคุณเลือกชมพู่อ่ะ จะสอนวิธีการเลือกชมพู่เพชรสุวรรณกับเพชรสายลุงที่คนโดนหลอกกันเยอะเอาเพชรสุวรรณไปสวมหลอกว่าเป็นเพชรสายลุงอ่ะ
อ่า
ตูดจะไม่เหมือนกันนะคะ
ยังไงฮะ
คือ ถ้าเป็นเพชรสายลุงอ่ะเนื้อเขาจะเป็นออกชมพูชมพูชมพูขาวๆและจะมีแบบตูดบานๆ
อ่า
จะไม่เหมือนชมพู่เพชรสุวรรณ
ครับ
ที่เขาโดนหลอกกันเยอะ ให้สังเกตให้สังเกตค่ะตรงก้นเนี่ย
อืม ตรงนี้เลยนะ
ก้นเนี่ย ใช่ค่ะเพชรเพชรสุวรรณเนี่ยคือผิวเขาจะหนาหนาฟาถ้าเป็นเพชรสายลุงอ่ะผิวเขาจะบางฟา
อืม อ๋อก็ต้อง
ต้องสังเกตให้ดีนะคะคือบอกคน
คอยเออสังเกตดูเพราะว่าเวลาไปไปไปเลือกดูไปเลือกซื้อเนี่ยต้องดู
ใช่ใช่สังเกตด้วยว่า
อ๋อ
กลัวจะโดนหลอกกลัวจะโดนหลอกว่า
ใช่ถ้า
เป็นเอาเพชรสุวรรณเพชรสุวรรณเนี่ยไปสวม
เออ
ไปสวมว่าเป็นเพชรสายลุงแล้ว
เออ
แล้วเขาจะอัพราคาขึ้น
อ๋อ
คือเพชรเพชรสุวรรณเนี่ยก็ราคาอยู่ในขั้นห้าสิบห้าสิบหกสิบบาทเนี่ยก็คือราคาสูงแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
อื
จากสวนก็คือ
ม
ห้าสิบบาทหกสิบบาทเนี่ยสูงแล้ว
อืมอืมอืมแต่ก็ต้องเลือกให้ดีบางทีคนมาอย่างเช่นมาเมืองเพชรมาท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็
จะไม่ ใช่ใช่ใช่บางคนเขา
อยากอยากจะทานแต่พอไปซื้อโอ้โหทำไมรสชาติ
ใช่
<chuckles> เมืองเพชรทำไมเป็นแบบนี้
บางคนอยากทานชมพู่เพชรสายลุง
อ่า อ่า
แต่จริงอ่ะเขาหลอกว่าเอาเพชรสุวรรณไปอ่ะ
เออ
เขาเอาไปขายแต่บอกว่าเป็นเพชรสายลุงก็สงสารคนซื้อนะคะเพราะว่าเหมือนกับ
อ่า อ่า
เพชรสุวรรณเนี่ยเขารับไปแค่ไม่เกินห้าสิบบาทหกสิบบาทแต่เขาไปขายสองร้อยสามร้อยอ่ะ
ครับ อ๋อ
มันไม่ใช่อ่ะ
อ่า
ก็บางบางคนเจอคนแม่ค้าดีก็ก็โอเคเจอแม่ค้าเขาหลอกก็ ไม่โอเค
อืมอืมแต่ส่วนมากก็คนเพชรบุรีถ้าเป็นคนเพชรบุรีเองเราก็ดูแลกันอยู่แล้วเนอะว่า
ใช่ใช่
เราจะต้องขายของที่ดี
ก็อยากจะแบบถึงบอกว่าวิธีการเลือกก็อยากดูแลลูกค้าด้วยเหมือนกัน
ครับ เอ่อลูกค้าก็ช่วยช่วยกันดูหน่อยว่าอ่าอันนี้มันเป็นแบบไหนมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอุปสรรคล่ะสมมุติว่าเราเราทำไปเนี่ยมีเอ่อแมลงศัตรูพืชอะไรบ้างไหมที่เราเป็นกังวลหรือว่าคนที่จะต้องเป็นชาวสวนจะต้องระมัดระวังหรือว่าแก้ปัญหานี้ด้วย
เอ่อที่ตอนเนี้ยมีปัญหามากที่สุดก็คือเพี้ยแป้งเพี้ยแป้งลง ถ้าเพี้ยแป้งลงอะคือมันรักษายากมากเลยแล้วมันก็กินชมพู่ลูกชมพู่แบบเสียหมดเลยคือลูกบิดลูกเบี้ยวมันใช้ไม่ได้
อืมแม้จะห่อไว้อย่างนี้
ใช่ห่อไว้ก็ไม่ใช้ไม่ได้
เหรอ อ๋อ
ก็คือเหมือนกับเสียไปเลย
เป็นเพลี้ยแป้งเหรอ
เพี้ยแป้งอะที่ว่า
อืม จะมาในช่วงฤดูไหมหรือว่าจะมา
เสีย มันจะมีเป็นช่วงๆแต่ที่สวนเนี้ยคือมันไม่มีแล้ว
อ่า อืม
ตอนแรกที่สวนก็มีเหมือนกันพอมีแล้วเหมือนกับเราก็ต้องตัดแต่งกิ่งออกให้มันบางอะแล้วเราก็มียาสำหรับเพี้ยแป้งกำจัด เราก็มากำจัด แล้วคือช่วงพักต้นเลยเราทำช่วงนั้นไปเลย
อืม
แม่นั้นเราก็ไม่ได้ผลผลิตขนาดนี้ค่ะ
อืมอันนี้ถ้าอย่างต่อวันอย่างของของสวนของพี่เองอะเยอะไหมครับต่อวันที่เราจะเก็บหรือว่าต่อครั้งที่เราจะเก็บ
เราช่วงที่ว่าเก็บก็ประมาณสามร้อย สองร้อย สี่ร้อยโลต่อเก็บทุกวันเพราะว่า
อืม
เริ่มทยอยเอาผลผลิตออกถ้าเราเอาออกไม่ทันผลผลิตจะร่วงจะเน่า
ครับ
เพราะว่าเราเก็บเราเก็บชมพู่แก่
อืม
ถ้าไม่แก่เราไม่กล้าเก็บกลัวลูกค้าคือพอเขาซื้อไปแล้วอ่ะมันจะได้ชมพู่ที่ว่า รสชาติไม่เหมือนชมพู่ที่แก่ ก็สงสารลูกค้าค่ะ
อืม
ที่เนี่ยจะเก็บแบบชมพู่แก่จัดหนึ่งเดือน
ครับ อืมโอเคอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับคุณผู้ชมก็เอ่อมีมา สองพันและเพชรสายรุ้งกับอะไรนะ
เพชรสุวรรณ
เพชรสุวรรณกับเพชรสายรุ้งนะฮะแล้วก็จะมีอีกเนอะ
ใช่ค่ะ มีอีกที่เราเดินผ่านมาที่เราเดินผ่านมา
อ๋อได้ได้เดี๋ยวไปชมกันแล้วนี่ก็ยังมีเอ่อตอนนี้นะฮะเราเข้ามาก็จะเป็นลักษณะ
ก็มีที่สวน
เออ
ที่สวนนี่ก็คือเป็นร่องร่องสวน
เออเป็นร่องสวน
ข้างหลังเป็นเพชรสุวรรณแล้วก็ไปทับทิมจันทร์แล้วก็ไปเพชรสุวรรณคือสลับกัน
อ๋อสลับกัน
ใช่ค่ะ
อ่าคือแล้วรดน้ำนี่ยังไงฮะก็คือมี
คือใช้สปริงเกอร์ใช้น้ำบ่อบาดาลไม่ได้ใช้น้ำชลประทานเพราะที่เนี่ยเป็นระบบน้ำชลประทานของแก่งกระจานส่งมาค่ะแต่ที่ที่ที่สวนเนี่ยจะใช้น้ำบ่อบาดาลและรสชาติจะไม่เหมือนที่เขาใช้น้ำน้ำชลประทาน
สปริงเกอร์ ครับ อืม
รสชาติจะ มันจะหวานเพราะน้ำบ่อบาดาลมีรสชาติที่ว่ามีน้ำบ่อบาดาลมันจะกร่อยมันจะเกลือ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับโอเค คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปทั้ง สองพัน สายพันธุ์มาแล้วก็มาอีกหนึ่งสายพันธุ์อันนี้ก็คือเพชรสายรุ้ง
ใช่ค่ะ
เพชรสายรุ้งเนี่ยมีความพิเศษจาก สองพัน นั้นยังไงบ้างครับ
คือ จะมีรสชาติที่หวานกว่าและเป็น
รสชาติหวานกว่า
และมีรสมีกลิ่นที่หอมหอมของชมพู่
อ่า
เป็นเอกลักษณ์ของ ชมพู่เพชรสายรุ้งคือเป็นชมพู่ประจำจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
ดั้งเดิมตั้งแต่ ศตวรรษไหนก็จำไม่ได้แล้ว
เออเออ
คือมันมาก่อนชมพู่ทับทิมจันทร์และเพชรสุวรรณค่ะ
ครับอ๋อแต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เห็น ผลผลิตที่
แก่
อ่าสมบูรณ์
เพราะว่า
แต่ก็จะเป็นเวลาคือรูปลักษณะนี้คือห่อได้แล้ว
ได้ค่ะห่อแล้ว
อืม
คุณห่อได้แล้วคุณนับไปอีกหนึ่งเดือนคุณเก็บได้
นับไปอีกหนึ่งเดือนเราก็มาเก็บ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วราคาจะสูงกว่า ทับทิมจันทร์และเพชรสุวรรณ
อืมครับอันนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลบำรุงการใส่ปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย มีเคล็ดลับยังไงบ้างไหมครับ
คือ ก็ไม่ได้แบบบำรุงอะไรมากมายค่ะคือพอหน้าที่ว่าเขาใกล้ออกเราก็ฉีดยาให้ออกดอกแล้วพอ เขาออกดอกเราก็ห่อและใส่ปุ๋ยตามปกติเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะแล้วฉีดยาหลังจากฉีดยาแล้วก็ประมาณ ยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนเราก็เก็บได้
ครับ
เราก็ฉีดยาเข้าก่อนห่อหนึ่งครั้งหลังห่อหนึ่งครั้งแค่นั้นจบ
ครับ อืม โอเคทีนี้เดี๋ยวเราหลังจากมาดูเนี่ยผลผลิตทั้งสาม สายพันธุ์กันแล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าหลังจากนั้นเราก็จะต้องมีวิธีการหนึ่งคือต้องขายแหละ
ใช
เราก็จะไปดูแต่ละพันธุ์เนี่ยขายกันราคาอันไหนจะแพงกว่ากว่าอันไหนแล้วก็
่
ความต้องการของตลาดเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
ใช่ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ไปชมสวนมาแล้วนะครับเรื่องของชมพู่เพชรนะครับที่มีสายพันธุ์ต่างๆมากมายแล้วก็มีคุณภาพที่ดีรสชาติที่ดีอร่อยแต่ว่านี้จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
ว่า เราเก็บผลผลิตมาแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้จะทำอะไรบ้างครับ
คือเก็บคัดแยกค่ะ คัดแยกไซส์
อ่า
อันนี้คือผลใหญ่และแก่ อันนี้คือ ผลผลเล็กแล้วก็ตำหนิค่ะ
อ๋อก็จะดูว่าผลที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์
เห็นไหม ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแบบแล้วก็จะเป็นผลที่เล็กมีตำหนิด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะขายคนละราคากัน
อ๋อ
ถ้าไซส์ใหญ่ก็คือราคาสูงหน่อย
อืม
ถ้าไซส์เล็กก็คือ คือต่ำลงมาอีกหน่อย และตำหนิก็คือถูกสุด
อืมแต่ก็คือขายได้ทุกแบบ
ขายได้ทุกไซส์
แต่ว่าแยกเป็นเกรดไป
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วการตลาดนี้ทำไงบ้างครับเรา
ใช่ค่ะ
ติดต่อยังไงหรือว่าคนที่มาซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือคนที่ซื้ออ่ะก็คือพ่อค้าประจำคือตลาดไทยที่ราชบุรีค่ะ
ครับ อืม
แล้วเขาจะมาคือจ้างคนงานให้เราจ่ายค่าคนงานเองหมด
ครับ
แล้วห่อหุ้ม อันนั้นคือเขาให้ราคาเราสูง
อืม
แล้วก็มีส่งตามปั๊มไม่เท่ง
อืม
คือแม่ค้าขายผลไม้ แล้วก็คือส่งออนไลน์พี่แพ็คใส่กล่องส่งทั่วประเทศค่ะคือขายออนไลน์
อ๋อลักษณะนี้เวลาเราเราแพ็คทำเป็นแพ็กเกจเนี่ยทำยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ คือพี่จะใส่กล่อง
ใส่กล่อง
คือเราใส่กันช้ำมาคัดมาแยกเราจะเอาชมพู่ที่ดีไม่มีตำหนิสักนิดรอยเล็บก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย
อ่า ครับ
แล้วป่าจะส่งถึงลูกค้าคือถ้ามีรอยเล็บหรือรอยตำหนิอ่ะมันจะไปเน่าที่ปลายทางแต่ของพี่อ่ะพี่จะไม่ทำไป แล้วคือชมพู่ของพี่อยู่ได้ประมาณห้าวัน
ครับ
จะไม่เสีย ถ้าสมมุติว่าพี่ขายออนไลน์จริงแต่
อืม
มีการเน่าเสียจากปลายทางอ่ะ ถ้าเกินประมาณเกิน สองถึงสาม โลขึ้นไปเน่าเสียพี่จะรับเคลมให้
อืมเคลมให้ด้วย
เคลมให้ด้วยค่ะ
ครับเอ่อหมายถึงว่าซื้อไปแล้วถ้าอาจจะมีตำหนิหรือคุณภาพที่อาจจะยังไม่ได้มาตรฐานที่เราตั้งไว้เนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ก็มาเคลมมาเปลี่ยนได้
ใช่พี่สามารถส่งส่งให้ไปใหม่แต่ถ้าสมมติว่าอย่างครึ่งโลหนึ่งโลอะไรเนี้ยพี่ขอคืนเงิน
อ่า
คืนเงินกลับไปแต่ถ้าสมมติว่าอย่างสองสามโลไปพอลังอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
พี่คืนพี่สามารถส่งจากสวนพี่ให้เคลมได้
อ๋ออืมโอเคแล้วเอ่อหลังเราจะเราทำแบบเนี้ยฮะในชุมชนของเราก็มีทำแบบนี้ด้วยไหมครับ
ทำทำทำแต่ของแต่มันจะออกคนละช่วงบางครั้งมันออกไม่ตรงกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าใครออกก่อนชมพู่ใครออกก่อนจะได้ราคาสูง มันจะมีฤดูกาลของมันราคาถูก ถูกกว่าและราคาที่สูง
ครับ
ถ้าไม่ใช่หน้าฤดูกาลมันจะราคาสูง
อืม
ถ้าเป็นฤดูกาลที่ว่าออกพร้อมกันอ่ะ คือเหมือนเขาเรียกตลาดแตก
อ่า
ราคาจะถูกลง
อ๋อก็จะเป็นแล้วแต่ช่วงนะถ้าถ้าช่วงนี้หมายถ้าช่วงนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ เออราคาโอเคค่ะคือราคาสูง
กำลังดี ราคาสูงอยู่นะ
ใช่ค่ะ
อืม
ราคาสูง
โอเคแล้วคุณภาพล่ะครับเราเคยคุยเรื่องคุณภาพแล้วแล้วก็แต่ว่าเห็นพี่บอกว่าจะมีเรื่องของ จี เอ พี ที่พี่บอกว่ากำลังจะทำอยู่เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ คือ จี เอ พี เนี่ยใช้สารเคมีได้แต่ต้องระยะเวลาต้องมีการจดบันทึกต้องมีการจดว่าคุณใช้ปริมาณเท่าไหร่
อ่า
ว่าถึงคุณเก็บเก็บผลผลิตอะ
ครับ
กี่กี่วันถึงเก็บ การใช้สารเคมีฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าต้องมีระเบียบการใช้ต้องมีระเบียบการเก็บสารเคมีให้เป็นล็อกเป็นสัดเป็นส่วน
ครับ
คือห้ามมาปะปนแล้วก็ มีการฉีดพ่นสารเคมีคุณต้อง มีเครื่องกรองมีทรายมีถังสำหรับใช้ เทกันไม่ให้ลงพื้นดินหรือลงน้ำ
ครับ
วิธีการเก็บรักษาต้องดีสุดหมด
อ่า อันนี้ก็คือพี่ทำมาทั้งหมดแล้ว
ใช่พยายามทำตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้
ครับ
ยังไม่ได้รับมาตรฐานของ จี เอ พี แต่ของ จี ไอ ได้แล้วค่ะ
อืมอ่าก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะดูเรื่องของคุณภาพ
ได้แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ
ครับอ่ะสุดท้ายทีนี้อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องหากมาซื้อชมพู่เพชรสังเกตยังไงเน้นย้ำนะ แล้วก็ชาวสวนชาวไร่ถ้าสนใจอยากจะมาดูอ่ามาอาจจะมาดูว่าวิธีการของเราเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเข้ามาดูได้ไหมยังไง
เอ่อตอนนี้ที่สวนก็เปิดสวนชมเที่ยวนะคะเชาะชิมเชาะแชะได้สามารถเที่ยวชมและสามารถซื้อกลับบ้านได้สามารถมาเก็บเองได้ผลผลิตในสวน
ครับ อืม ครับ
และการเลือกซื้อชมพู่ทับทิมจันทร์ให้ได้สีเข้มสีแดงเข้มแดงเข้มดำเหมือนมะเหมี่ยวและให้มีเส้นขึ้นคือชมพู่แก่
ครับ
คือชมพู่แก่มีเส้นขึ้น
อ่าจะลักษณะเราต้องสังเกตตรงผิวว่าจะมีเส้น
ใช่ลักษณะสี
อ่า
และเส้น
ครับ
คุณจะได้ชมพู่ที่หวาน
อืม
แต่ถ้าสีซีดหรือเส้นยังไม่ขึ้นอ่ะคุณจะได้ชมพู่ที่รสชาติออกฝาดและหวานน้อยค่ะ
อืม
แล้วชมพู่เพชรสุวรรณคุณก็ต้องมองลูกที่ป่องๆแล้วเส้นขึ้นคุณจะได้ได้ได้ชิมชมพู่ที่รสชาติหวาน
ครับ
แต่แล้วชมพู่เพชรสายรุ้งคุณจะมองต้องมองที่ก้นก้นจะไม่เหมือนเพชรสุวรรณค่ะ
อืม
เขาจะแตกต่างกันแต่คนที่มาซื้อส่วนมากจะโดนหลอก
อ่า ก็ฝากไว้
ฝากไว้ให้ทุกคนได้ทราบว่าการเลือกชมพู่ก็คือต้องเลือกสีเข้ม
เรื่องราวเหล่านี้ ครับ อ่าเลือกสีเข้มดู
แล้วก็มีมีเส้นขึ้น
อ่า มีเส้นขึ้น
คุณจะได้ชมพู่ที่รสชาติหวาน
อ่า อยากได้ชมพู่แบบรสชาติที่แบบแท้ของแท้ต้อง
ใช่แก่จัดและไม่นั้นก็เบอร์โทรโทรมาได้
เป็นยังไงแก่ยังไง ครับ
โทรมาเข้าสวนและชิมและซื้อกลับบ้านได้
อ่า หมายเลขอะไรฮะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง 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 แปด เจ็ด แปด แปด
อ่า ครับ ก็ยังไงฝากไว้ อาจจะมาศึกษาเรียนรู้หรือว่ามาเที่ยวชม
ใช่ได้ค่ะ
มาชิมผลผลิต
ให้คำปรึกษา
ในสวนให้คำปรึกษาได้ ครั้งนี้ผมมากับทีมงานนี้คุณผู้ชม โอ้โห เรียกว่าอิ่มนะวันนี้
ใช่
<laughs> ทานชมพู่ในสวนนี้เดินไปนี่อาจจะล่อยหลอไปสักเยอะเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> โอ้โหล้ออย่างเดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่รสชาตินี่สุดยอดนะ ผมลองชิมแล้ว
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะเออ
ฮะ อ่ะเอาละครับวันนี้รายการของเรานะครับ ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ช่วยล้อนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หรือว่าที่คนจะเรียกว่าผู้ช่วยชมพู่หวาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าชมพู่หวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ